จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องทางเสือผ่านต่อนะคะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ ทันโตเศรษโถมนุษเสสุ ผู้ฝึกตนได้คือผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์
และปิดท้ายวันนี้นะคะ ไปชมภาพลูกเสือพูม่าเผือกหายาก ที่เตรียมจะนำไปดูแลต่อที่เขตอนุรักษ์ใจในจังหวัดแอนติเอกัวของโคลัมเบียนะคะ โดยลูกเสือตัวนี้ถูกพบขณะอายุราวหนึ่งเดือน เจ้าหน้าที่ก็เลยเอามาดูแลต่อ เพราะเชื่อว่ามันไม่สามารถพรางตัวให้เข้ากับผืนป่า ซึ่งอาจจะทำให้มันถูกล่าได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ